สาวิดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็อัปเดตของใหม่ๆต่างๆของเกม Garena FreeFire กันนะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมนะทาง Garena FreeFire นะครับแล้วก็เกม FreeFire ของเราเนี่ยนะครับมีกิจกรรมใหม่แล้วก็อัปเดตอะไรเพิ่มเติมมานะครับถ้าใครไม่อยากพลาดเนี่ยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ผู้รอดชีวิตคนใหม่ตัวละครใหม่ใจเจลเจ้าหน้าที่หน่วยสวาทหล่อโหด รีโหลดออโต้ตัวละครใหม่ที่มีต้นแบบมาจากนักแสดงหนุ่มที่พบได้ในตู้ Lucky Royale เข้ามาแล้วและก็มาเจอกับเขาได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนจนถึง ยี่สิบหก กันยายนเลยนะครับเป็นตู้สุ่มมาใหม่ล่าสุดนะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มเนี่ยก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะ หมีคลั่งระห่ำเมืองกิจกรรมใหม่หมีคลั่งระห่ำเมืองไต่ขึ้นขั้นไล่ล่าหมีหนีมาเปเซ็ตเอมเพรสแบร์เซ็ตพิเศษของโนโทล่าเซ็ตเฮฟวี่เมทัลหญิงและไอเทมสุดปังอื่นๆที่รอคุณอยู่ในกิจกรรมนี้ใครที่ยังไม่ได้มาสุ่มหรือว่ายังไม่ได้มาเล่นกิจกรรมรีบเข้ามาเล่นเลยนะครับกิจกรรมนี้อยู่ตั้งแต่ สิบแปด กันยายนจนถึง ยี่สิบแปด กันยายนเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็มีของรางวัลเยอะแยะมากมายให้ทุกคนได้ร่วมสนุกและจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ Free Fire แววดวง e-sport จากความสำเร็จในการแข่งขันปีที่ผ่านมาทำให้เกม Free Fire เนี่ยได้รับการเข้าชิงรางวัล e-sport Mobile Game of the Year หนึ่งในเกมสุดยอดทางด้าน e-sport สามารถเข้ามาโหวตกันได้แล้วที่ทางลิงก์นี้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับก็สามารถกดเข้าลิงก์มาแล้วก็มาโหวตให้เกม Garena Free Fire ของเราเนี่ยนะครับได้เป็นอันดับหนึ่งในวงการเกม e-sport ได้เป็นอันดับหนึ่งในการเข้าชิงรางวัล eSport Mobile Game of the Year นะครับทุกคนหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมทางด้านการแข่งขัน eSport นะครับสามารถกดเข้าไปโหวตกันได้ที่ลิงก์ด้านล่าง description นะครับก็ได้ทำการแปะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาโหวตกันเยอะๆนะ เอาละครับผมอัปเดตต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้าน เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo นะครับทุกคนอันนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกเหมือนมีข่าวแว่วๆมานะครับผมนะว่าจะเข้ามาในอันนั้นนะทุกคนเป็น Evo ตู้ต่อไปนะครับผมนะทุกคนหลังจากการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์และก็เปิดมาใหม่นะครับผมนะก็สกินปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ยนะครับผมนะก็จะเป็นสกินปืนตัวใหม่ล่าสุดที่ได้ทำการถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับโดยที่รูปภาพทั้งหมดนี้นะครับผมนะพี่ก็ได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับผมนะทุกคนฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสกินปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด แต่ละชิ้นแต่ละส่วนแต่ละอันเนี่ยนะครับมันมีสัดส่วนแล้วก็ค่าสถานะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะทุกคนครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นช้าๆรีวิวไปเรื่อยๆช้าๆแบบเอ่ยเฉอยเอ่ยเปื่อยนะครับผมนะอันแรกก็จะเป็นสีส้มนะครับผมนะสกินปืนสีส้มตัวนี้นะครับผมนะจะมีค่า stat และค่าสถานะอยู่ที่ระยะบวกหนึ่งนะครับผมนะสถานะเจาะเกราะบวกสองแล้วก็ ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนนะเออมันก็จะเป็นแบบว่ายังไงอะ ระยะบวกหนึ่งนะครับเจาะเกราะบวกสองแต่ว่ามันจะทำให้เราวิ่งช้าลงอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เป็น skin ปืนที่ใหม่ล่าสุดเลยนะเออ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับอันนี้เป็น Evo นะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะทุกคนนะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับผมนะจะเป็นตัวต่อไปนะครับผมนะปกติปืน Evo เนี่ยมันจะมีอยู่สี่อันใช่ไหมสี่กระบอกนะต่อไปก็เป็นสีเขียวนะทุกคนสีเขียวอันนี้เนี่ยก็จะบวกสถานะก็จะเป็นอัตราการยิงหนึ่งนะครับระยะบวกสอง magazine ลบหนึ่งนะครับทุกคนเออต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านสีม่วงใช่ไหมเนี่ยสีม่วงจะเป็น damage บวกหนึ่งนะครับ reload ลบหนึ่งนะ magazine บวกสองนั่นเองนะครับนะนี่นะก็อยากให้ทุกคนจำไว้นะครับว่า skin ปืนเนี่ยมันมีค่าสถานะอะไรบ้างเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับผมนะจะเป็นสีแดงนะครับทุกคนสีแดงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอัตราการยิงบวกสองนะครับ reload ลบหนึ่งแม่นยำหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้เป็นอะไรที่เท่และค่อนข้างที่จะโหดนะสีแดงเนี่ยโอ้โหดูดิ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Vampire นะครับผมนะทุกคน เท่มากเลยอะแต่ว่ารู้สึกเหมือนโมเดลมันยังจะทำไม่สำเร็จนะ <laughs> ปกติจะมีเป็นพวก skin ปืนที่ทำโมเดลเสร็จใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนโมเดลมันจะยังไม่เสร็จนะครับผมนะก็เลยได้มาแค่รูปแล้วก็ตัวตัวเป็นแบบเป็นแม่แบบแบบแม่แบบของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เฉยๆนะครับนะส่วนรีวิวจริงๆเนี่ยก็ยังให้เห็นกันยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าก็ให้เห็นกันประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo นะครับผมนะก็คาดว่าน่าจะถูกเพิ่มเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับทุกคนครับ เอาละครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านเสื้อ rank นะครับผมนะเสื้อ rank ในซีซั่นถัดไปนั่นเองนะครับหลังจากการปิด re-rank อันนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น re-rank ซีซั่นใหม่นะครับผมนะเป็นซีซั่นที่สิบแปดนะครับทุกคนเสื้อ re-rank เสื้อ rank ซีซั่นสิบแปดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น rank ใหม่ล่าสุดเลยนะครับซีซั่นสิบแปดนะครับแล้วก็จะมีพวกอันพื้นหลังนะครับพื้นหลังอันนี้นะครับเป็นพื้นหลัง rank rank Gold นะทุกคนเออแล้วก็พื้นหลัง rank Diamond นะครับผมนะทุกคนครับเป็นรูปพื้นหลังเฉยๆนะไม่ใช่รูปโปรไฟล์นะจ๊ะแล้วก็ต่อไปก็เป็น rank Platinum นะครับผม rank Platinum แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น rank Heroic หรือว่า rank แดงนะครับจะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นพื้นหลังของมันนะครับนะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของรูปนะครับรูปโปรไฟล์จะเป็นซีซั่นสิบแปดแบบนี้นะครับทุกคนฮะ ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของทางด้านตู้สุ่ม Gold Royale นั่นเองนะครับผมนะอันนี้เนี่ยทางทีมงานก็ได้ทำการยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเข้ามาแน่นอนนะครับผมนะเป็นตู้สุ่ม Gold Royale ตู้ถัดไปนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่เนาะก็จะเป็นทั้งชุดประมาณนี้เลยนะครับผมนะทุกคนนะฮะก็มีรูปแล้วก็วิดีโอมาให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเพียงแค่ภาพประกอบใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะครับเรามาทั้งเนื้อและมาทั้งน้ำนะครับผมนะก็คือทั้งภาพประกอบแล้วก็วิดีโอยืนยันนะครับผมนะว่าอันนี้เนี่ยชุดอันนี้แหละคือตู้สุ่ม skin เอ้ยไม่ใช่ตู้สุ่ม skin Gold Royale ตู้ต่อไปนะครับผมนะเป็นตู้ Gold Royale ตู้ต่อไปนั่นเองนะครับผมนะก็หลังจากการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครั้งนี้นะครับผมนะทางทีมงานเขาก็จะอัปเดตตู้นี้เข้ามานั่นเองนะครับทุกคนก็เอาทองเอาบัตรสุ่มไว้ก็รอสุ่มแล้วกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นในส่วนของทางด้านเออเอออะไรอะอาวุธนะครับผมนะที่ให้ดูไปตอนต้นใช่ไหมมันจะเป็นป้ายแบนเนอร์ของตู้โกรอยัลใช่ปะแล้วมันจะมีเป็นอาวุธที่อ่า skin ตัวนี้มันถืออยู่นั่นเองนะทุกคนมันก็คือไม้ตัวนี้นะครับนี่เลยนะทุกคนซึ่งไม่รู้ว่ามันคือไม้อะไรนะอาจจะเป็นไม้พายที่เอาไว้ทำขนมก็ได้นะครับแต่ว่าดูดูไปดูดูมาแล้วเนี่ยมันเหมือนไม้เบสบอลนะแต่มันก็ไม่ใช่ไม้เบสบอลนะครับผมนะมันอาจจะเป็นไม้พายที่เอาไว้เอ่อพายเรือก็ได้นะครับผมนะทุกคนครับซึ่งมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวิธีการได้รับเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนครับก็ในข่าวแว่วๆมานะที่ไปบอกที่เขาพูดเขากล่าวกันมานะครับเขาบอกว่ามันอาจจะอยู่ในตู้ Lucky Royale หรือว่าตู้ Gold Royale พร้อมกันกับชุดอันนั้นก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะมโนไปเองหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เนาะ แต่ว่าพี่ก็ขอไม่ยืนยันแล้วก็ไม่การันตีไม่ confirm แล้วกันนะครับผมนะเอาเป็นว่าเรารอดูอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าไอ้เจ้าตัวไม้ตัวเนี้ยนะครับไม้พายหรือไม้เบสบอลตัวนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการได้รับยังไงนะครับเพื่อนๆทุกคนครับแล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีอีกอัปเดตตัวหนึ่งนะครับทุกคนครับหลังจากการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วก็เปิดมาใหม่นะทุกคนมันจะมี skin ปืนตัวหนึ่งนะครับเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะไม่ใช่ skin ปืนสิเป็นปืนใหม่นะครับทุกคนเป็นปืนใหม่ไม่ใช่ skin ปืนขออภัยนะครับเป็นปืนใหม่ล่าสุดนะครับผมนะเป็นปืนตัวนี้นะครับผมนะอันปืนอันนี้เนี่ยมันมันซื้อปืนอย่างว่ากับหูคือกันเด้ออันเอาเป็นว่ามันเป็นปืนตัวใหม่ละกันเนาะที่ทาง FreeFire นี่เพิ่มเข้ามาหลังจากการปิดเซิร์ฟแล้วก็เปิดเซิร์ฟมาใหม่นะทางทีมงานก็สิเพิ่มปืนตัวนี้เข้ามาแต่ก็อาจจะเอาไปอยู่ในโหมดธรรมดาก่อนเพราะว่ามันอาจจะโกงเกินไปสำหรับผู้เล่นในโหมดแรกนะเพราะฉะนั้นก็ลองเบิ่งอีกเทื่อนึงหลังจากการปิดเซิร์ฟแล้วก็เปิดเซิร์ฟมาใหม่ skin ปืนหรือว่าปืนตัวนี้เนี่ยอาจจะมาอยู่ใน rank หรือว่าอาจจะอยู่ในโหมดธรรมดาก็ได้นะครับทุกคนนะก็รอติดตามรับชมแล้วกันเนาะว่า skin ปืนหรือว่าปืนตัวเนี้ยมันจะอยู่ใน rank หรือว่าอาจจะอยู่ในโหมดธรรมดาก่อนแล้วก็ค่อยเอามาใน rank เนาะก็รอให้ผู้เล่นเป็นคนโหวตแล้วก็เออทางทีมงานเป็นคนตัดสินใจเด้อแล้วก็จะมีเป็น skin รถตัวนี้นะครับทุกคนครับ skin รถใหม่นะครับผมนะคราโทนี่ยูโทเปียนะครับผมโอ้โหเป็นเซตยูโทเปียนะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยไอเซตยูโทเปียมันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่าอะไรนั่นเลยเพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาและที่ไปของมันเนี่ยนะครับมันจะได้รับแล้วมันจะมาได้ยังไงนะครับเพราะงั้นก็เอามาให้ดูแค่ skin รถยูโทเปียก่อนละกันนะครับเดี๋ยว skin หลังๆก็จะตามมานะครับใครไม่อยากพลาดก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วกันเนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ skin รถคายูโทเปียนั่นเองนะครับหรือว่า skin รถสปอร์ตยูโทเปียกิจกรรมใหม่นะครับทุกคน Top Up รับเด็ดฮิปฮิปนะทุกคนเป็นกิจกรรมโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนะครับที่จะได้รับเป็นในส่วนของทางด้านรูปโปรไฟล์นะครับผมนะแรปเปอร์ Underworld นะแล้วก็เป็นผ้าโพกหัวแทนเคลฟยีฟีเย่นะแล้วก็มีเป็น skin มีดหัวตัดนะครับผมนะ Underworld Crew นั่นเองนะครับทุกคนนะก็มาในโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนะครับผมนะราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับทุกคนปัดโถ ขอตังเติมหน่อยครับทุกคน <laughs> ก็มาในโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนะครับ สาม วันเท่านั้นนะครับผมนะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไปเป็นต้นนะครับนะใครที่ยังไม่ได้มาเติมเพชรสะสมก็อย่าลืมไปเติมเพชรสะสมกันด้วยละกันนะครับผมนะแค่ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า อันนั้นนั่นนั่นแน่ทรชนคนปล้นโลกครั้งที่สามในที่สุดไอซ์วอลที่ลอยคอและรอคอยก็กลับมาแล้วมาพร้อมกับ skin ปืน พี เก้าสิบ ที่เป็นกล่องสุ่มว้าวถ้ามาแบบเนี้ยต้องจัดแน่นอนส่วนใครที่อยากจะดูพี่สุ่มนะครับสามารถมาดูพี่สุ่มได้เลยนะที่ Facebook KTC Gamer มีจุดนะครับก็มีการ live stream สดทุกวันเลยนะครับก็มาดูได้นะเดี๋ยวจะสุ่มตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นไปนะครับก็สามารถมารับชมแล้วก็มาเจอกันได้นะที่ Facebook Fanpage นะครับพี่ live stream สดทุกวันนะครับเป็นยังไงกันบ้างทุกคนอัปเดตใหม่กิจกรรมใหม่วันนี้ครับมีใครชื่นชอบอัปเดตตัวไหนบ้างครับทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะครับ